สวัสดีค่ะ อีกสักคลิปนะคะสำหรับวันหยุด รอบนี้เอ็มเอางานสีธรรมชาตินะคะมาให้ชม ก็สวยนะคะ ทอแบบเหยียบกลับหรือว่าเหยียบเหาะ ยกลูกแก้วเล็กๆทั้งสองผืนเลย งานน้ำหนักดีสวยงามค่ะ วันหยุดพักผ่อนขอให้มีความสุขมากๆค่ะ เดี๋ยวปันสุขเอามาให้ชมเพลินๆ ไม่ซื้อก็มาชมได้นะคะ มาชมมาคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ เป็นหน้านางชายครุยค่ะ ดาวล้อมเดือนนะคะ ลายนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ย้อมข้างกับแก่นไม้นะคะ ผืนนี้ หน้านางเนี่ยเขาเป็นแบบปูมนะคะ มีชายครุยด้วยค่ะ กว้าง1เมตรยาว2เมตรค่ะ งานผืนนี้ทอยกดอกลูกแก้วเล็กๆแบบนี้นะคะ ผ้าผืนนี้หนักค่ะ น้ำหนักดีมากเลยค่ะ งานทอถือว่าโอเคหนักแน่นทั้งผืนเลยค่ะ งานสวยๆนะคะ สีธรรมชาติ เป็นไหมบ้านเส้นพุ่งแต่เส้นยืนยังคงเป็นไหมจุนนะคะ แต่ธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ ราคาที่ 2,800 บาทค่ะ ผืนนี้ ดาวล้อมเดือนนะคะ ผืนนี้ ยกดอกลูกแก้วเล็กๆ เป็นการทอแบบเหยียบกลับค่ะ หรือว่าเหยียบเหาะนั่นเอง ท่านใดสนใจทักเบอร์เดิมนะคะ 0972892539 เข้ามาดูมาคอมเมนต์กันได้ค่ะ เอ็มเอามาให้ชมเพลินๆ วันพักผ่อนสบายๆของหลายท่านนะคะ ส่วนผืนที่2ค่ะ เป็นงานฝากขายนะคะ ผืนนี้เป็นสีครามนะคะ ย้อมสีคราม ย้อมครามธรรมชาติ กว้าง1เมตร ยาว2เมตรนะคะ มีหน้านางค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ท้องผ้าเป็นสีครามค่ะ ยกเป็นการทอแบบเหยียบเหาะ มันจะมองเห็นเหมือนมีลูกแก้วเล็กๆอยู่ในผืนนะคะ งานก็สวยอีกเหมือนกันค่ะ ท่านใดสนใจทักเอ็มได้นะคะ ผืนนี้ฝากขายก็สวยเหมือนกันค่ะ ผืนนี้ฝากมาที่ 2,900 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดแม่ๆท่านใดสนใจก็รับไปเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ผ้าไหมสวยๆ ใครใส่ก็งามค่ะ ถ้าเป็นผ้าไหมมองยังไงก็สวย โดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆ ใครเป็นทีมงานรักผ้ามาหาเราค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนฝากช่องปันสุขชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ